สำหรับตอนนี้ก็จะได้พูดถึงปฏิบัติของท่านผู้เท่าความจริงปฏิบทติของท่านผู้เท่านี้ถ้าเราจะรับไปเป็นศึกษาเป็นเครื่องศึกษาสําหรับตัวเองแลอเตือนใจตัวเองก็ดีเหมือนกันเพราะว่าการปฏิบัติพระกรรมฐา,านเราก็ศึกษากันมาแล้วก็ไม่น่าจะพูดอะไรกันมากเอาแต่เพียงว่าขอย้อนหลังสชันิดหนึ่ง ว่าคืนที่แล้วก่อนนั้นในปรากฏมีตอนหนึ่งที่ท่านบอกว่า,เ,าเมื่อขณะที่ปฏิบัติไปนัก็จิตรู้สึกว่าเข้าสู่ระดับดีแต่ว่าตอนนั้นก็มีคนคนหนึ่งถือมีดมาสองเล่มก็ส่งให้ท่านหนึ่งเล่มแล้วก็ถือหนึ่งเล่มแล้วก็ท่าเข้ามาฟันกันท่านก็บอกว่าท่านไม่สู ไม่อยากจะฟันก็ฟันจะฆ่าก็ฆ่าแล้วท่านบนนั้นก็บอกว่าเวลานี้เราพบพระอรหันต์คนแล้วก็โดนพระอรหันต์เล่นงานคนแล้วในตอนนี้ขอามรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพึงสำเนกววาให้ดีว่าในตอนนั้นท่านเพิ่งมีจิตเข้าถึงพระโสดาเัิดเอกพิชีเท่านั้น แต่ว่ามีภาพปรากฏอย่างนั้นว่ามีคนมาท่าสู้กันแล้วท่านไม่สู้เมื่อท่านไม่สู้เขาบอกว่าเราโดนพร,ราอรหันเล่งงานเขาแล้วที่ตอนนี้ระบรรดาท่านางหลายการปฏิบัติของท่านก็เพิ่งมีการละมัตวางภาพหลอกภาพหลอนที่เรียกกันว่าออปาทานถ้าเราจัดว่าเป็นไมยก็ถือว่าเป็นเทวปุตมาน แต่ว่าเทวปุตตมัยก็ไม่ได้บางทีก็ไม่ใช่ใครเป็นครูบาอาจารย์เองท่านอออาจจะมาลองใจเราครูบาอาจารย์ในที่นี้ก็หมายถึงว่าเป็นพระอารียเจ้าดูที่ว่าเราจะหลงหรือไม่หลงคนเราที่เสียนะ่ะเสียซะตอนนี้มีมากบางทีเจริญพระกรรมฐานเห็นภาพลอยในขั้นจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ เห็นภาพนั้นนิดเห็นภาพนี้หน่อยก็คิดว่าตัววิเศษเสร็จแล้วแต่ความจริงนั่นยังไม่ได้ขึ้นปฐมปีที่หนึ่งในพระพุทธศาสนาและน,นี้ก็เหมือนกันเป็นสิ่งที่น่าหวั่นไหวมากเพราะว่าท่านเองก็มีจิตสงบสงัดสามารถจะปิดชีวิตทิ้งได้ไม่ยอมเสียไม่ไม่ไม,ไม่เรียกว่าไม่ยอมต่อสู้กับเขาจะยอมตายดีกว่า <c oughs> อารมณ์อย่างนี้ก็น่าจะเป็นอารมณ์ของพระราหารันแต่ความจริงไม่ใช่เช่นนั้นแทนที่จะเป็นอารมณ์พระราหารันก็กลับกลายเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันท่านเอกวิชีเท่านั้นเป็นนั้นว่ากำลังใจส่วนนี้เวลาที่ท่านปฏิบัติเป็นกรรมฐานให้นึกไว้เสมอว่าตนาโจทยาตานัง เราโทษโจทย์ความผิดคิดว่าเรายังไม่ดีไว้เสมอๆนั่นแหละเป็นการสมควรหากว่าท่านคิดว่าตัวท่านดีเมื่อไรก็ชื่อว่าเวลานั้นข้าท่านเท่าถึงความเลวแล้วและหากว่ามีความหลงในความรู้สึกคิดว่าเวลานั้นตนเป็นอรหันต์ตามเสียงนั้นความดีก็จะไม่ก้าวขึ้นไปอย่างดีที่สุดก็อยู่ขั้น รโสดาบันเอกพิชีถ้าเราถึงนั่นนะถ้าเราไม่ถึงนั่นแล้วก็เสร็จเลยไม่ต้องได้ดีกันวันนี้ก็มาคุยถึงบันทึกของท่านต่อไปท่านเขียนไว้ว่าสกิทาคามีสกิทาคามีก็มีจิตเหมือนกันกับระโสดาบัน ขั้นเอกวิชีแต่ถ้าว่ากิเลสท,ทั้งหลายเบานิดหน่อยนี่ท่านบันทึกไปย่อเพียงเท่านี้เป็นคำอธิบายมีอีกนิดหน่อยหรือว่าเป็นคำอธิบายไม่มากาะอาจจะขยายไปสักหน่อยก็ได้หรือว่าท่านกล่าวบอกว่าในขั้นะที่ได้รับคำพยากรณ์ว่าเวลานี้ปะโสดาบันขั้นเอกวิชีของเธอเต็มแล้ว และขณะนั้นชื่อขณะน,นี้ชื่อว่าจิตของเธอเข้าถึงพระขั้นพระสีธาคามี <c oughs> ตอนนี้ท่านกำลังน,นั่งพิจารณาอารมณ์จิตของท่าน <c oughs> <c oughs> ว่าตามคําที่กล่าวว่าท่านถึงพระสกิธาคามีอารมณ์จิตเป็นไปยังไงก็ได้ว่ากําลังใจที่คุมนานในจริยาวัดทั้งหมดไม่ได้พลาดพลั้ง เพื่อตลอดเวลา24ชั่วโมงรวมทั้งหลับเอาแค่ตื่นขณะใดาที่ยังตื่นอยู่อารมณ์จิตของท่านไม่ยอมทิ้งอภิญญาพละสมาบัติคือตอนเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาทําสมาธิเต็มที่ตามอารมณ์ที่จะาพึงทําได้และก็รักษากำลังใจไว้ในด้านอาภิญญาสมาบัติ คือไม่ยอมทิ้งอารมณ์อภิญญาสมาบัติแล้วก็รักษาผลค,คำว่ารักษาพวิภิญญาแวะแผนมีพระสมาบัตินั่นหมายถึงว่าการเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าแล้ว <c oughs> ถ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปคำว่าสมาบัติทั้งหมดเรียกว่าพละสมาบัติถ้ามีภิญญาควบก็เรียกว่าพิญญาพละสมาบัติ เป็นนั้นว่าเข้าสมาบัติตามผลที่พึงได้ความเป็นประโสดาบันของท่านแล้วก็มีอภิญญาครบจิตตัวนี้ถ้าจะทรงไว้เต็มที่ในเวลาเช้ามืดในเวลาที่เดินพิธมัตจิตก็จะทรงอยู่ในขั้นปฐมฌานหรือว่าโทติทยฌานอย่างเร็วที่สุดจะเผลอไปบ้างก็ตั้งอยู่ในอุปจาระฌาน โดยชีวิตทั้งชีวิตของท่านนับตั้งแต่เข้าเจริญพระกรรมฐาน <c oughs> จิตทุกขณะจิตจะไม่ยอมทิ้งอย่างตามที่สุดจะทรงอยู่แค่อุปจาระสมาธิรูปจารชานตลอดมานี่ข้อนี้ขบรรดาท่านหลายผู้ศึกษาพราะกรรมฐานสนใจให้มากเมื่อสนใจแล้วก็พยายามทำตามด้วย การทำตามแบบนี้ก็จะเป็นผลดีที่ทั้งท่านหลายเองมาว่ากันถึงอารมณ์ในขณะที่ท่านเข้าถึงอุปจาระสมา,า,าสธิขอโทษสกิทาคามีตอนนี้ท่านเขียนไว้หน่อยเดียวว่าสกิทาคามีนี่ <c oughs> มีอารมณ์ในด้านกามราคะมันด้านจริงๆ อารมณ์โลภะความโลภไม่มีคิดอย่างเดียวว่าทรัพย์สินเท่าที่จะพึงมีอยู่เราจะทําทรัพย์สินทั้งหมดให้เป็นส่วนสาธารณประโยชน์คือเป็นประโยชน์ในด้านพระพุทธศาสนานด้วยเป็นประโยชน์ในการสงเคราะห์ด้วยไี่ว,ว่าทํากันให้หมดทุกอย่างเท่าที่มันจะพึงทําได้การเก็บเงินไว้ไม่มี ทรัพย์สินใดๆทั้งหมดที่มีอยู่แจกจ่ายหมดเอาเหลือไว้แต่พอใช้ของดีที่มีอยู่ไม่เก็บไว้ใช้ทําบุญหมดนี่ดูทั้งอารมณ์เขาเปรนสูนดาบันลดอารมณ์ขอาพระศิิธาคามียินดีในการบริจาคทานเป็นปกติไม่อิ่มไม่เบื่อในการบำเพ็ญกุศลปรารถนาที่จะทำจนตนให้มีอารมณ์สูงขึ้นไปกว่านั้น <c oughs> ดันั้นองค์สำเร็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จ้าจึงได้ห้ามการขอทรัพย์สินในในตระกูลที่เรียกว่าเสษขาบุคคลตามพระวินยัยถ้าไม่จําเป็นจริง,รงๆท่านห้ามขอเด็ดขาดฉะนั้นคำว่าขอทรัพย์สินกับใครก็ตามจะเป็นขอมีค่าน้อยก็าตามจะเป็นขอมีค่ามากก็าตามขอท่านหนึ่งหลายจงอย่าขอ พี่กุไม่ควรจะขอขคำพี่โุแปลได้สองอย่างพี่ขุแปลว่าผูกขอในว่าพี่โุแปลว่าพวกเห็นภัยในสงสารการขอของพระจะต้องขอด้วยอาการดุษณีภาพหมายความเฉยๆแต่เขาเห็นเขาสงสารเราเขาก็ให้เขาไม่สงสารก็แล้วไปอย่าไปรบกวนชาวบ้าน มี่กำลังใจในตอนนี้ของท่านดังกล่าวว่าในการมาราคะก,กดีโทสะก,ก็ดีมันหายไปหมด <c oughs> อารมณ์ก็ทบเมื่อกระทบกันจังๆหน้าไม่มีความรู้สึกถ้าได้ว่าในการบางครั้งนานไม่ใช่ไม่ใช่วันหนึ่งหลายครั้งหลายหลายวันบางทีมีอารมณ์สงบสงัด อารมณ์พอใจในความสวยสดมีง,งามหรือว่าอารมณ์กระทบที่ใครทําไม่พอใจเมื่อก็เกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกว่าอ๋อเจ้านี่ยังอยู่ท่านี้มันก็หลบไปหายไปจิตก,ก็โปรง่งไม่มีอารมณ์ติดใจต่อไปเห็นคนก็เหมือนกับเห็นแผ่นดินเห็นคนก็มีสภาพมันเห็นซากศพ เหตุเห็นวัตถุต่างๆก็เห็นว่าเป็นของที่สําหรับโลกไม่มีค่าสําหรับเรามองดูร่างกายคิดว่าสภาวะร่างกายของเราเมืนซากศพมองดูร่างกายของเราทีไม่ว่าเจ้านี่เป็นศัตรูใหญ่เป็นปัจจัยนํามาซึ่งความทุกข์อารมณ์ของพระสกิทาคามีเป็นอย่างนี้จาไว้ให้ดีดาอารมณ์นี้ต้องทรงตัว ไม่มีอะไรขังไม่มีอะไรมาเปลีป่ยนแปลงอารมณ์ได้เพราะว่าคำว่าพระอริยเจา้าอารมณ์ไม่เสื่อมลงมีแต่ดีขึ้น <c oughs> ท่านเขียนต่อไปขึ้นต้นว่าอนาคามีถ้าว่าอนาคายังมีโกรธแต่ไม่กโกรธยังหวันไหวแต่ว่าเกลียดกรรมฟังให้ดีนะ อนาคามียังมีโกรธแต่ไม่พผลโกรธยังหวั่นไหวแต่เกิดกรรมคำว่าหวั่นไหวคือรมยังมีความไหวอยู่นิดหน่อยเมื่อกระทบความโกรธรู้ว่าความรู้ว่านี่เขาทําไม่พอเป็นที่ไม่พอใจเราแต่ว่าหล่นหายไปเลยคือไม่ไม่ติดอยู่กระทบนิดหนึ่งคําว่าปฏิฆะแปลว่าการกระทบก็กระทบแล้วเกิดความไม่พอใจ ให้ความไม่พอใจมันกระทบปั๊บเกิดปุ๊บหายต๊บไปทันทีก็เหมือนก็ไม่มีความโกรธฉชนว่ายังหวั่นไหวอยู่บ้างแต่ไหวนิดเดียวเหมือนก็บลมพัดมาไปไม้ไหวแป๊บก็ส่งตัวหยุดนิ่งมีจัดเป็นสังาลุเปขายานอย่างสูงท่านบอกว่าเกลยากรรมคำว่ากรารม,มารมคือเกลยากรรมระหว่างเพศ เห็นเพื่อนระหว่างเพศเคยน่ารักเคยน่าใข้หน่าปรารถนาแต่ความรู้สึกอย่างคราวนี้เห็นเพื่อนต่งเพศคิดว่าเป็นศพในป่าช้ามองดูภายนอกเครื่องแต่งตัวภายผ่านเข้าไปทังหนังเลยไปทังเนื้อเลยเข้าไปข้างในตับไตใส้ปอดเห็นโปร่งไปหมดว่าคนร่างคนทั้งคนเต็มไปได้วยความน่ารังเกียดเหมืนกัศพเท่า หมดความหวั่นไหวคือไม่มีความรู้สึกในความปรารถนาในกามอารมณ์นั่นี่ก็เห็นจะเป็นเรื่องคําคำของพุทธบยากรณ์ที่ได้กล่าวอย่างนี้นะว่าพระอนาคามียังมีโกรธแต่ไม่พผูกโกรธคือโกรธหายทันทีอารมณ์ยังหวั่นไหวแต่เกิดกาม ผู้บทความหวั่นไหวจริงๆนั่นก็คือพระอรหันต์เท่านั้นนี่เป็นพระพุทธดีกาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนได้ลกล่าวต่อไปว่าเธอก็มีความเพียรด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบควรระวัดระวังเธออาจจะถึงที่สุดภายในพรรษานี้ท่านจำได้ไหม ว่าใน,นตอนก่อนโน้นท่านบอกว่าอีกสิบปีเสร็จเสรจ,จะเห็นหน้าเห็นหลังแต่ต่อมาเมื่อมีความเพียรดีมีการทรงสติสัมปชัญญะดีทรงอารมณ์ดีทรงอภิญญาพระสมาบัติเป็นปกติท่านลดลงมาบอกว่าในพรรานี้อาจจะสำเร็จก็ได้นี่เป็นนั้นว่าท่านก็กล่าวว่าขึ้นชื่อว่ามรรคผลเนื่องการปฏิบัติ ไม่มีใครสามารถจะพยากรณ์ได้ว่าจะบรรลุเมื่อไรสําเร็จเมื่อไรมันขึ้นอยู่กับความขยันและก็ขยันถูกต้องท่านกล่าวตอบไปว่าการพิจารณาขันของเธอทำถูกแล้วการมุ่งละฉันท่ากับราคะคิดว่าไม่มีอะไรนั่นถกูกแต่ควรระวังแต่ว่าคนพิจารณาระวังทวารทั้งหก ซึ่งมีอารมณ์เกิดจากสักสุปเป็นต้นคือหมายความว่าตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องการสัมผัสอารมณ์ใจครื่คิดให้กล่าต่อไปว่ามีอารมณ์เกิดจากสักสุปเป็นต้นไปด้วย คิดไว้ว่าคิดไว้พิจารณาให้มากจะมีผลมหาศาลขณะนี้เธอได้เอกวิชีแล้วทำจิตให้ละเอียดเพื่อการล่วงต่อไปท่านกล่าวต่อไปนี้เป็นคำถามของท่านุ้ท่ากราบทูลถามว่าได้เข้าถึงความเป็นประสูดาบันเมื่อไหร่ รงตอบว่าเข้าโคตรภูรเมื่อบรรษาก่อนนี่ติดโคตรภูรมาตั้งบรรษาเมื่อจิตมั่นในธรรมย่างเข้าโซดาเมื่อเดือนสิบเอ็ดพรรษาก่อนนี่เป็นว่าติดโคตรภูรมาสามเดือนแต่ย่างเข้าโซดาบันที่เรียกว่าสตะขตงุงตั้งแต่บรรษาก่อน คือในสมัยที่ขณะเมื่อเธอมีพระนิพพานเป็นอารมณ์หมยายความว่าในขณะที่เข้าถึงพระโสดาบันและโคตรโคนี่จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์จะทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้หวังอะไรทั้งหมดจิตค,คิดว่าอย่างเดียวว่าต้องการพระนิพพานเรื่องผลการตอบแทนในชาติปัจจุบันไม่มีอารมณ์จะพึงคิด ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนหรือสัตว์ก็ทำไปด้วยความไม่ตาการที่จะปรารถนาตอบแทนว่าเราให้เขาแล้วเขาต้องให้เราเราชมเขาเขาต้องชมเราเขาช่วยเราเราช่วยเขาเขาต้องช่วยเราอันนี้ไม่มีทำแล้วก็ทำไปหวังพระนิพพานอย่างเดียวนั่นเป็นอารมณ์ที่เข้าถึงพระโสดาบันตั้งแต่เดือนสิอปีที่พรรษาที่แล้วเธอจำได้ไหม นี่เป็นพระพุทธดีกาแล้วก็มีพระพุทธโอวาทต่อไปพระโทษน้ำมูกมันไหลตอนนี้ท่านแปลนะท่านวงเล็บไปว่าเป็นพระโอวาทสุดท้ายเพื่อจบกิจแต่อตอนนี้ระวังให้ดีนะยํำกันให้ดีท่านฟังกันไปแล้วก็เทียบเทียบถึงอารมณ์ของท่านด้วย พยายามมองดวงรมของท่านว่าเวลานี้จะลงเขา้าทังท่านเข้าจุดไหนกล่าวว่าทรงมอบทรงมอบให้ท่านมหาโมคคัลานะมาสอนอ๋อท่านโปรดว,ว่าตอนนี้พระโมคคันลามาท่านโปรดว,ว่าสมเด็จให้มาบอกเลยท่านมาเนี๋ยก่อนท่านบอกว่าสมเด็จได้โปรดว,ว่าเนี๋ยก่อน ข้อภัยนะอ่านไม่ค่อยเข้า,ขาใจท่านเขียนว่าทรงมอบให้มหามบุคคลลานะมาสอนให้ถ้ามหาบุคคลานะ,านนาะาานะก็กล่าวว่าสมเด็จให้มาบอกเวลาเก้านากาสามสิบหนอเวลาที่รับฟังที่พบกับมหามบุคคลลานะเป็นเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนี่ท่านฟังไปแล้วก็ดูวันเวลาของท่านด้วยนะ ความจริงท่านผู้นีเน้เป็นพระไม่ว่างตื่นขึ้นเชา้าที่บันทีหกโมงเช้าแขกก็มาแล้วนั่งคุยกันสนทนาไปเมืองไปกูมาจะมีเวลาบ้างก็เล็กน้อยเวลาไหนที่ว่างก็ใช้เวลาสถานที่ที่รับแขกนั่นแหละนั่งบ้างนอนบ้างเอนบ้างไม่ตั้งท่าขัดสมาธิก็คนเห็นการนั่งขัดสมาธิให้คนเห็นเป็นอุปกิเลสอย่าไปทำนะ อย่าไปทำเข้าในเมื่อพระพุทธเจ้าว,ว่าอะไรไม่ดีจงอย่าไปทำถ้าสงสัยก็ไปดูในอุทมพริกาสตรอันนั้นมีไว้เรียบร้อยแล้วว่าอะไรที่เป็นอุปกิเลสท,ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพ,พุทธเจา้าทรงตำหนิว่าไม่ดีอย่าทำเป็นนั้นว่าเวลารับแขกแขกผ่านไปนิดหน่อยพอแขกว่างนิดก็นั่งเองกายตามสบายๆให้คนอื่นจับไม่ได้ว่าจเจริญพระกรรมฐาน เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพบพระมหามกคลานี่ได้นเขียนโม้เล็บไปวันหนึ่งหนึ่งให้กำหนดใจลงไปในความไม่มีของขันห้าจาให้ดีนะพระมคคลามาสอนขั้นสุดว่าจงกำหนดใจไปว่าในความว่าไม่มีของขันห้าที่ว่าไอขันห้าเนี่ยมันไม่มี มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามีแล้วมันก็เหมือนว่าไม่มีคือไม่สนใจในมันเสียเลยและก็ทุกสิ่งทั้งหมดให้เป็นเอกคตารมหมายควาว่าขันห้าก็ดีว่าโทุธาทันหลายอย่างอื่นก็ดีมีความรู้สึกว่ามันไม่มีสำหรับเราคำว่าให้เป็นเอกคตารมคืออารมณ์นี้ทรงอยู่ตลอดเวลาเป็นหนึ่งไม่มีอารมณ์ที่สอง มีรม์ที่เข้าใจว่ามีนะไม่มีอีกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีสําหรับเราคือขันห้าใแ้แร่างกายของเราก็ดีร่างกายขขอบุคคลเองก็ดีวาัาทุธาตุทั้งหลายในโลกก็ดีไม่มีสําหรับเราอารมณ์ทรงอีอย่างนี้ให้เป็นปกติเรียกกันว่าเอกคตารมนี่ถ้าจะหันเข้าไปดูจริงๆในมหาคติประฐานที่เราฟังกันมาแล้วก็เหมือนกัน เกถ้าไม่ได้สอนได้เกินอะไรจาไปเลยเว้นไว้แต่ว่าเราจะใช้อารมณ์ถูกแลอไม่ถูกเท่านั้นเป็นอนันว่าวิชาความรู้ของพวกเราเนี่ยเลยเถิดท่วมเลือท่วมเลยทิศสาไปไหนไหนแต่ว่าจะรู้จักใช้หรือไม่รู้จักใช้เท่านั้นบางทีก็อย่างเมาในยศถาบรรดาศักดิ์เมาในหลาบเมาในรูปเสียงกลิ่นรสเมาในความโกรธเมาในขันห้า นี่เปนว่าถ้ายังเมาอยู่อย่างนี้แสดงพวกเรายังเลวขนาดหนักไม่ใช่เลวขนาดเบาแล้วก็ท่านบอกว่าให้เพ่งอารมณ์อันจะพึงเกิดจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจากสัมผัสจากอะไรทุกอย่างทั้งหมดตายเห็นรูปหูฟังเสียงอะไรได้ยินเสียงเนี่ย จมูได้สัมผัสกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสอารมณ์ใจถ้าหมดทั้งหมดว่าเป็นรูปเอ๊ท่านเยาแบบนี้าะอ่านไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งหมดว่าเป็นรูปแล้วก็ละว่าเป็นรูปเป็นเสียงแล้วมั้งของสภาพที่ไม่มีอ๋อถ้าบอกว่าสิ่งที่เป็นรูปนี่ท่านละไว้ผมขอขยายหน่อย ใอ้รูปนี่ก็เป็นรูปที่มันไม่มีเสียงก็เป็นเสียงที่มันไม่มีกลิ่นก็เป็นกลิ่นที่มันไม่มีรสก็เป็นรสที่มันไม่มีสัมผัสก็เป็นสัมผัสที่มันไม่มีไม่มีตรงไหนไม่มีตอนที่มันสลายไปรูปเห็นแล้วก็ผ่านไปเสียงได้ยินแล้วก็ผ่านไปกลิ่นสัมผัสแล้วก็ผ่านไป ทั้งหมดมันอย่าเอาเข้ามาขังมันอย่าเข้ามาขังมันในใจมันสัมผัสประสาทแล้วก็ผ่านไปมันมีสภาพไม่มีจะเอาใจไปนึกว่ามันมีอ๋อเนี่ผมก็ยายความนะแั่นถ้าเราบอกต่อไปที่ท่านมหาบกคลานะมาสอนแทนนะว่าจงไม่ยึดถือคือปล่อยปล่อยไปเสียไม่เกาะมันอยู่ ไม่ยินดีกับมันด้วยแล้วก็ไม่ยินร้ายกับมันด้วยให้ยินดีเนี่ยคือชอบใจยินร้ายคือไม่ชอบใจมันจะไปมายังไงก็ช่างนี่อารมณ์พระอรหันนะฟังกันให้ดีนะฟังให้ดีก็จําจท่านที่บันทึกไว้แล้วก็ฟังให้มากจุดนี้ฟังให้มากฟังให้มากแล้วก็ทําให้ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการกัน ว่าต่อไปว่าทําให้เป็นเอกคตารมคือ,อาอรมณ์ทรงตัวอย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันยังมีอารมณ์ชินแล้วก็ตั้งอุเบกขาญาณไว้ว่าใช่ไหมคำอุเบกขาวางเฉยมีความรู้สึกไปว่าเรายัดวางอารมณ์ความเฉยไว้เสมอว่าเราจะไม่ยึดถือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดจะไม่ดีนะ เราจะเฉยโดยไม่ยอมรับอารมณ์อย่างนี้ไว้แล้วส่งแล้วให้ทำใจให้ผ่องใสไม่พมีหันสีโดยที่ว่าสัตว์บุคคลทั้งหลายทั้งหมดควรได้รับความเมตตาควรได้รับการทงสารให้ตั้งใจให้ดีโดยไม่เกิดคร้น หากไม่ประมาทจิตจะพ้นจากอาสวะนับตั้งแต่วันนี้ไปครบหกสิบวันไม่เกินหกสิบวันหากว่าไม่ประมาทจิตจะพ้นจากอาสวะตั้งนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครบหกสิบวันหรือว่าไม่เกินหกสิบวันไปนั้นมาเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีี่คณ ถ้าอยากจะคุยกันไปมันก็ไม่เป็นประโยชน์ท่นี้ก็ขอท่านทั้หลายจงรวบรวมกำลังใจว่าอารมขั้นสุดท้ายแห่งการบรรลุที่องค์สมเร็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงมอบให้พระมหาโมกขลานะมาแนะนำท่านผูเท่าในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีให้ดูเวลาไว้ไดียนะ วเวลาเก้าเวลา 9, วเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเนะี่ยมันมืดไปนานนะหรือยังความจริงมันหลังอาหารเช้าเท่านั้นดูจริยาของท่านไปด้วยว่าท่านที่ท่านทำได้เนะี่ยท่านใช้เวลาเท่าไหร่เวลาอะไรบ้างในการปฏิบัติร่องความกำลังใจของท่านไม่ยอมให้พลาดจจริญรมนี้เลยเอาละพระธนาหลายสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติ่าจแต่เพียงเท่านี้ขอทุกท่าน ทรงดียาบทสี่ตามกําลังตามที่ท่านต้องการแล้วก็พิจารณาไปผมอยากจะให้พิาจารณาขั้นสุดท้ายคือจุดสุดท้ายนี้ที่พระมหาโมคคลานะได้รับความมอบหมายมสอนให้สอน,สอนท่านพุทธาไว้เป็นใบจำทุกวันอารมณ์อื่นนอกจากนั้นนอกจากอารมณ์ทรงสมาธิผงคิดว่าไม่จําเป็น สิ่งที่จําเป็นที่สุดก็คืออารม์ท้ายนี้เท่านั้นเอาละวันแตเราทุกท่านเวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขอพระโยคาวาจรทุกท่านจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทและก็จงมีผลมรรลุตามที่องค์สมเด็จพระบรามโลก,กน,นาถย์ทรงมอบหมายกับพระมหามุคคลลานะมาสอนทุกพรเท่าต่อไปสวัสดี